เฮ้ยโยทุกคนตอนนี้อยู่กับผมโคโค่นะครับ วันนี้ผมจะมาทำคลิปว่าทำไมถึงผมลงคลิปช้าจัง อัปเดตแบบว่า มีบาง map อัปเดตแล้ว แต่ทำไมผมไม่ทำอัพเช่น The Strongest อัปเดตนู่นนี่นั่น แล้วก็ My Hero อัปเดต Bakugo แล้วก็ของ Hero Hunter วี สอง ว่าทำไมผมไม่ทำ เอาจริงๆนะผมค่อนข้างจัดการเวลาค่อนข้างจะแย่มากๆ ผมพูดตรงๆจากใจว่าแย่จริงๆ เพราะว่าผมแบบมีงุ่นมีนี่มีนั่นบางทีผมก็ ไม่ว่างบ้างอะไรบ้าง ผมก็จะเครียดหน่อย แล้วก็เครียดเรื่องเรียนเรื่องรอดอนู่นนี่นั่นทำให้ผมนั้นปวดหัวเป็นอย่างมาก แล้วก็ จัดการเวลาของตัวเองไม่ค่อยเป็นสักเท่าไหร่ เพราะว่าผมยังค่อนข้างจะมือใหม่ มือใหม่มาก เพราะฉะนั้นทุกคนเข้าใจในตัวผมนะว่าผมอาจจะลงคลิปช้าหน่อย แต่ว่าผมก็ยังลงคลิปเหมือนเดิมนะ ผมยังผมไม่ทิ้งช่องนี้เป็นอันขาด ว่าทำไมผมพูดติดติดขัดขัดเพราะว่าผมเป็นคนติดอ่างนะครับเออถ้าเกิดว่ามีใคร ดูช่องนี้แล้วขัดใจผมต้องกราบขออภัยนะครับ เพราะว่าผมค่อนข้างจะ พูดเร็วไปหน่อย นิดนึงนิดนึงพูดเร็วไปหน่อย ผมจะพยายามให้พูดช้ากว่า ดีกว่านี้ โอเคนะครับ ตอนนี้คลิปน่าจะมีแค่เท่านี้แล้วครับ เพราะฉะนั้นแล้ว เดี๋ยวลงต่อไปน่าจะเป็นของบาฟุโก เตรียมตัวรอชมคลิปได้เลยนะครับ Goodbye โยโย่